สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดแดกนะครับ วันนี้ผมมา อยู่แถวย่าน หลังสวนซอยหลังสวนนะครับ หลังสวนลุม สวนลุมพินี กลางใจเมือง แถวชิดลมนะครับ วันนี้ผมมาแดกหมูเกาหลีของแท้นะครับ เจ้าของเป็นเกาหลี แต่หมูของหมูไทยอ่ะ วันนี้จริงๆตั้งใจว่าจะไม่ถ่ายนะ แต่ผมเห็นแล้วแบบผมอดใจไม่ไหววะ ดู ผมมาพี่ชายผมนะครับ <laughs> นี่ หมูเขาให้มาแบบเต็มๆนะ แล้วก็ มีนี่ ที่ร้านนี้เขามีบุฟเฟ่ต์ด้วยนะ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้สั่งบุฟเฟ่ต์กันนะครับ อยากกินหมูดีๆ เนื้อดีๆเนื้อหมูที่ดีอ่ะ แต่ที่สำคัญเลยเนี่ย หมูเกาหลีนะครับ มีที่ไหนก็จะต้องมีเครื่องเคียงเยอะแบบนี้ สารพัดเลย และผมบอกเลยว่า เครื่องเคียงหลายที่นะครับ ที่ผมไปแดกมาเนี่ย ไม่เท่าไหร่ แต่ที่นี่แม่งเสือกอร่อย แม่งอร่อยจริง เครื่องเคียงนะครับ ปกติผมไม่กินนะ พวกกิมจิ พวกอะไรพวกนี้ ไอ้พวกผักอะไรพวกนี้ผมไม่กินหรอก แต่ผมมาลองชิมที่นี่ แม่งอร่อย อร่อยเลย โดยเฉพาะไอ้ถั่วเนี่ย ชอบติดใจเลย แล้วก็ ความอลังการของเนี่ยเซตเนี้ย หมูเซตเขาเนี่ย 495 บาท 500 บาทอ่ะ มาพร้อม นี่ น้ำซุป ข้าวสวยก็มีให้ นะ มีให้ครบ นี่ก็อีกชุดหนึ่ง ผมสั่งมา2ชุดนะครับ กินกัน2 คน
ข้าวกระเทียม
นี่นะ อีกชุดหนึ่งก็จะมีปลาหมึกเพิ่มเข้ามา ชุดนี้เป็นชุดหมู โอ้โห แม่งอลังการ แล้วก็มีหมูที่สั่งเพิ่มมาด้วยตรงนู้น แล้วก็ชุดผักนี่ ที่สั่ง2คนนี่กินยังกับ8คนอ่ะ หิว หิวเฮียหิว ก็เดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับว่า ไม่ให้ลองชิม ลองแดกดู ว่า เครื่องเคียงอ่ะผ่านแล้ว เพราะเมื่อกี้ผมกินเครื่องเคียงไปก่อนแล้ว ผมเหลือรอแค่หมูมันสุก แล้วก็กินกับน้ำจิ้มเขา น้ำจิ้มเขามี2แบบ อันนี้ แต่เครื่องเคียงเขาอร่อยนะ ผมกินมาก็เยอะนะไอหมูเกาหลีอะพวกสัญชาติเกาหลีแท้ๆ อร่อย อร่อยทีเดียว ถูกปาก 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 เดี๋ยวรอสุก รอสุก เดี๋ยวมาดูกัน นะ ให้ดูก่อน นี่คีบ
เฮ้ย ยังไม่สุก
เดี๋ยวเอาที่คีบไหมที่คีบเหรอ
เออว่ะลืมเลยว่ะ
ขอกระดาษทิชชู่หน่อย แต่หมูเขาแดงๆนะมีหลายส่วน มีทั้งซี่โครง อันนี้น่าจะเป็นส่วนของ นี่เป็นไก่ป่ะไม่ใช่ เอ้ไก่อันนี้ไก่
หมูสามชั้น
อ๋อสามชั้น
หมูเกาหลี
ผมเคยถามนะคนเกาหลีผมเคยมีเพื่อนเป็นคนเกาหลีเดี๋ยวนี้มันไม่คบผมแล้ว ผมก็ไม่คบแม่เหมือนกันอ่ะไม่คบกูกูไม่คบมึงไม่กลัวหรอก เคยถามมันว่าทำไมคนเกาหลีมันชอบกินหมูสามชั้นมันบอกว่าที่บ้านมันมันหนาว มันคนเกาหลีชอบมากคือหมูสามชั้นแล้วก็เอามาทำบาร์บีคิวแบบนี้นะอันนี้ชื่อร้านโคบะบาร์บีคิว อยู่ตรง ซอยหลังสวนเลยนะครับเข้ามาจากทางชิดลมก็ขวามือมีบุฟเฟ่ด้วย550 บาท ผมจะลองกินซุปเขาดูก่อน เอ๊ะเฮ้ยซุปเขาอะไรวะมีหอยลายด้วยเว้ย นี่ ซุปเขามีหอยลายใส่เข้ามาด้วย
นี่ซุปอะไร
แปลกดี
นี่ซุปอะไร
ซุปสลัด ซุปสลัดมีไข่มีหอยลายมีสาหร่าย
อ๋อ
อร่อย
จริง
อร่อยครับ ร้านนี้ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา จริงๆ ส่วนใหญ่ผมไม่กินร้านพวกหมูเกาหลีอะไรเงี้ย ไอ้เครื่องเคียงเนี่ยมาก่อนเลยมาเนี่ยแม่งไม่อร่อยมีอร่อยอย่างเดียวอะนอกนั้นแม่งก็ไม่ได้เรื่อง แต่ที่นี่เขาอร่อยเว้ย ก็มีแตงกวาดอง ที่ผสมกับกิมจิสรุปกิมจิมันของญี่ปุ่นหรือของเกาหลีก็ไม่รู้ไปดูกันเอาเองเพราะเขาแย่งกันอยู่ว่าใครเป็นต้นตำรับนะ มันอร่อยอ่ะ ไม่น่าเชื่อปกติผมไม่กินกิมจินะ มันปกติกิมจิเวลากินแล้วมันรสชาติมันแปลกๆอ่ะ แปลงๆแต่ที่นี่แปลกเลย
บอกสองถ้วย
เนี่ย มันเหมือนแกงส้มอ่ะ กิมจิก็อร่อย หมูยังไม่สุกเลยไฟช้าไปหน่อย แต่เขาใช้เตาถ่านนะ ถ่านข้างใน
เราไม่มีความ
แต่ไม่มีควัน แต่ยังไงย่างไปยังไงก็ควันติดหัวอยู่ดีกลิ่น ติดอยู่ดีโอ้ขอบคุณครับ เฮียตักมาให้เลย <laughs> กลัวผมไม่แดกในจานอีก <laughs> ก็รอดูว่า จะได้แดกในกี่ชั่วโมงต่อไปนะครับ อันนี้ก็หมูอะไรหมูหมักส่วนใหญ่เป็นหมูหมัก ที่เป็น นี่ก็หมัก รอดูเดี๋ยวรอสุกก่อนเดี๋ยวผมถ่ายใหม่ได้แล้วนะครับเฮียเขาย่างให้ผม เห็นผมกำลังง่วนการคุยกับคนดูอยู่ ชิ้นแรกนะครับ ไม่ต้องจิ้ม สัมผัสรสของการหมักหมูก่อน มีรสชาติ เดี๋ยวผมจะ มันมีรสชาติของการหมักกันแหละ เดี๋ยวผมจะลองจิ้มน้ำจิ้มดู ตามด้วยพริก หมูเกาหลีเนี่ยวิธีการหมักของเขาอะมันก็คือเป็นสไตล์เกาหลีของเขาอะ สไตล์เกาหลีเขาก็รสชาติมันก็เหมือนทั่วๆไป แต่ที่นี่นะครับเขาจะไม่โดด ไม่โดด ไม่โดดก็คือรสชาติที่อื่นเนี่ยมันจะ เป็นเกาหลี เกาหลีเกาหลีอะแต่ที่มันกลางๆหน่อยมันทำให้เราแบบ คนที่ไม่กินรสจัดก็กินได้อะถามว่าผมชอบไหมผมก็ชอบ ชอบที่มันกินกับน้ำจิ้มเพราะจริงๆพวกนี้เขาต้องกินกับน้ำจิ้ม กินกับ เครื่องเคียงมันไม่ได้กินเปล่าๆเหมือนที่เรากินหมูกระทะที่จิ้มเหมือนน้ำจิ้มอย่างเดียวเลยคนละแบบ นะ อ่ะผมลองดู อีก อืม อืม ใบอะไรไม่รู้ ผักกาดหอม ลองไส้กรอกเลย ไส้กรอกดูสีก็รู้ไส้กรอกกระจอก ไม่ใช่ไส้กรอกดี แป้งบาน รู้เลย ไม่เป็นไรเราเน้นที่หมูครับ ไม่เน้นไส้กรอกโอ้ยเฮีย เฮียกินก่อนเลยครับ ผมจะกินไม่ทัน ต้องเดี๋ยวน้ำจิ้มนี้ยังพอโอเค อันนี้ รสชาติแบบ โดดมาก โดดโดดของผมเดี๋ยวผมกินอีกทีแล้วผมจะอธิบายให้ฟังนะ เนี่ยหมูก็ใช้ได้เลย เขามีสารพัดหมูให้เลือกด้วย เดี๋ยวจะลองแดกนั่งลูกหมูอ่ะ
ให้กันแล้ว ผมว่ากันเลย อะไรนะ รายการอาหาร
อร่อยเว้ย
รายการอาหาร
อร่อยหมูอร่อยหมูหมักอร่อยไอ้ดำๆเนี่ย เดี๋ยวผมลองจิ้มกับน้ำจิ้มใหม่ น้ำจิ้มนี้ ผมยังไม่ชอบ อันนี้โอเค หมูอันนี้โอเคเลยหมูดำ เนี่ยไม่รู้หมูอะไร หมักกำลังอร่อยเลย กำลังดีครับ น้ำซุปอร่อย มันไม่ได้เหมือนไข่น้ำนะมันเป็นน้ำซุปสาหร่าย สูตรของเขาแหละ ใส่ไข่ใส่หอยลาย นี่ถ้ามาบุฟเฟ่ต์แล้วแดกเนี่ยไม่คุ้มนะ อยากเครื่องเคียงแม่งก็หมดแล้ว อิ่ม ต้องจัดฮะต้องจัด
พูดแล้วเสียงเสียง
เปลี่ยนตะแกรงดีเปลี่ยนตะแกรงบ่อยๆชอบ ไอ้นี่เขาเรียกหมูอะไรน้อง
หมูหมักครับ
หมูหมักอ้าวแล้วเนี่ย
อันนี้ซี่โครงหมูครับ
อันนี้ไก่ฮะ ใช่ป่ะ
ใช่ ใช่
เปลี่ยนตะแกรงบ่อยๆดี แต่ไฟไม่ร้อนเนี่ยแปลก
ไม่
ไฟไม่หมาไม่มา ไม่เต็ม เหมือนเปิดสวิตช์แล้วได้แค่เบอร์2อ่ะมันไปไม่ถึง3อ่ะ กัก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 มันทำให้ช้าหรือเปล่าช้าแล้วไม่ทันใจย่างแล้วมัน ไม่ออกเกรียมๆอ่ะ แล้วสวรรค์ก็มีตานะครับให้ผมสื่อสารกับพนักงานเสิร์ฟที่นี่รู้เรื่อง สรุปคือปลั๊กไฟแม่งหลุด <laughs> ก็เลยช้าอ่ะเดี๋ยวจะแดกแบบเกาหลีให้ดู ใส่ผักเข้าไปใส่เนื้อเข้าไป นะครับ นี่เขาต้องห่อแบบนี้
เออพี่ ฮัลโหล
ดอกเป็นเรื่องเลย
ไอ้ยพรุ่งนี้ว่างปะ เออถ้าพรุ่งนี้จะไปดูห้อง ที่แทนสิต ไปดูแบบ
ชอบที่สุดนะ
เออ
อย่างเงี้ย
เออเดี๋ยว
หมูหมัก
ไม่ว่างก็คือก็จะไป
หมูหมักซี่โครงหมัก รสชาติดี
คือ
นอกนั้นก็ ไม่เท่าไหร่
คุยกันแล้วคือจะไปดูห้อง
แต่โดยรวมแล้วถือว่าอร่อยใช้ได้เลยนะครับ เพราะร้านเกาหลีนี่หาแบบอร่อยยากนะครับ
ถ้าไม่ว่าง
ไม่ใช่ง่ายต่อให้คนเกาหลีมาทำก็เถอะบางทีก็ รสชาติก็ไม่ได้ถูกปากคนไทยนะ ผมเอาเกณฑ์มาตรฐานผมเป็นหลักนะครับเวลาผมไปแดกที่ไหนเพราะนั้นใครจะมาบอกว่าเอ้ยทำไมผมไปแดกร้านนู้นอร่อยทำไมหม่อมแดกไม่อร่อยก็เรื่องของมึงครับไม่ได้เกี่ยวกับกูนี่มันลิ้นกูปากกูเงินกูด้วย
ลืมจะใส่ถ้วยลืมจะใส่ถ้วย
เออไปดูด้วย
คือเข้าใจไหมครับว่า คือนี่มันผมแดกอ่ะผมจะไปตอบแทนคนอื่นไม่ได้หรอกว่า
ถ้าอย่างนั้นไม่แน่เดี๋ยวอาจ
เฮ้ยผมว่าคุณกินอร่อย
ไม่แน่
ผมว่าเธอกินอร่อยอะไรเงี้ย นี่กูกินอร่อยเลยครับอร่อยคืออร่อยไม่อร่อยคือไม่อร่อย ผมกินไม่อร่อยคนอื่นจะอร่อย มันก็ช่วยไม่ได้มันก็เป็นไปได้ไง
กูจะต้อง
มันก็ต่างกันตรงนี้เพราะนั้นใครที่ตามรอยผมอยู่ก็จะรู้ว่า
ผมก็ตอบ
รสชาติที่ผมกินมาเป็นรสไหนแล้วกัน
อ่า
อ่ะจัดเต็มอีกสักหนึ่งคำโชว์เลยดีกว่า
เออโทรบอก
ถามว่ากินคู่วาซาบได้ไหมก็ยังไม่เหมาะไม่เหมาะไม่เหมาะไม่ควร
อะไรนะ
อยากลองขึ้นมา ไฟเริ่มมาแล้ว เพราะฉะนั้นไฟเริ่มมานี่เราจะแดกกันไม่ทันนะครับ <laughs> ประเก็นแตกแล้วกูระเบิดระเบิด ก็ถือว่าอร่อยนะครับร้านนี้ มากินได้เลย ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง ลืมบอกไป แบบพวกที่ เฮ้ย คนประเทศอะไร
อะไรนะ
คนประเทศอะไร
คนประเทศไทยครับ
คนไทยเหรอมึงมั่วแล้วมึงพูดมาได้คนไทย <laughs> เห็นไหม <laughs> มันคงกลัวมันคงกลัว
เพื่อคนเด็ก เพื่ออะไรเพื่อนได้
แล้วตอบว่าที่ถามผมว่าผมอ่ะ ไปดูถูกคนพม่าผมถามหน่อยว่าผมไปดูถูกตรงไหน มีคอมเมนต์อะไรพวกนี้ เอาผมไปเหยียดต่างชาติเหยียดแล้วยังไง มาเกี่ยวอะไรกับคุณผมไปเหยียดตรงไหน ถามว่าอะไรนะ ผมแค่ไปล้อเขาสำเนียงอ่ะ มันไม่ถือว่าเหยียดหรอกเว้ยกูไม่ได้ไปด่าเขา มันการล้อเว้ยล้อเล่นล้อเล่นเข้าใจคำว่าล้อเล่นไหม เพราะฉะนั้นอย่าไปจริงจังชีวิตอะยืนอยู่ในหลักการของความเป็นจริงก็พอ ไม่ต้องมาโลกสวยโลกสวยทุกคนก็โลกสวยผมก็โลกสวยนะ แต่ผมยืนอยู่ในหลักความเป็นจริงไง ไม่ได้เหมือนแบบต้องมานั่งเม้นนั่งอะไรกัน ไร้สาระปัญญาอ่อน เม้นอะไรก็ใช้สติกันหน่อย เป็นตะแกรงบ่อยๆดี
จะได้ไม่เป็นมะเร็ง
ผมยังไม่ได้ลองซี่โครงอ่ะเดี๋ยวผมลองซี่โครงหน่อย ซี่โครงซี่โครงซี่โครง อ๋อมีแล้วมีแล้ว นี่ แล้ววันนั้นที่คลิปไก่ย่างสิงคโปร์อ่ะ ที่มาบอกว่าผมใช้ที่คีบแบบเนี้ย แล้วก็กัดอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรกันนักหนา ผมถามมันเนี้ยกูไม่ได้ไปเลียนะเว้ยใครจะไปบ้าเลียแล้วอีกอย่างหนึ่งมึงคิดว่าเขาไม่ล้างเหรอ มึงบ้าว่าปัญญาอ่อนเปล่ามาเม้นอย่างนั้นน่ะ สติพวกมึงเป็นอะไร อยากรู้ ไม่คิดว่าเขาจะล้างหรือเขาทำความสะอาดหรือมึงต้องให้เขาเปลี่ยนใหม่เลยหรือไงมึงถึงจะพอใจกัน ปัญญาอ่อนนะพวกมึงเนี่ย ไปดีกว่าร้อนแดกด้วยเดี๋ยวจะรีบแดก อ่ะทิ้งท้ายอีกที เฮ้ย อย่าลืมกดติดตามนะครับ YouTube Channel แล้วก็ Facebook นะครับ นี่ข้างล่างเนี่ยตรงไหนสักที่ ไปละ
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพี จะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรนะเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาด กับหม่อมถนัดแดก